สวัสดีกันตอนย่ามแรงครับผม ทุ่มหนึ่ง เอา คลิปนี้ก็ มา เอาโอ้โห มาเอาอย่างใส่รถซอยพ่อครับ แปลงที่ไอ้เฮามาเบิ่งกันเมื่อนั่นแล้วครับผม โอ้อยากมาเบิ่งย่ามเวียนครับนี่กำลังขึ้นขั้นหน้าครับเนี่ย รถพอดีอย่างรถอย่างหัวนะครับผมนี่ กระทะตั้งขี้ดินเทเลอร์ไว้เนี่ย นะครับ อันนี้ก็ปลามากครับเนี่ย โอ้ สวยงามเลยวะ อ่ะยกล้อครับ ลงหน่อยหนึ่งบ่ อ่าโอเคยกเลย หลายพดวะ หลายพด เอา เอาละ นี่เขาอยู่โคกอยู่ป่าครับบ่มีบอกลม จะยากน้ำขันแน่แหละครับ ช่วยขันแล้วเนาะ ไป นี่ยังไงก็ใส่แบงค์สั้นแล้วครับผม เอาขันแน่นก็นี่ก็น็อตขาดแล้วครับ โอ้ ลองมึงอีกกัน อ๋อ อะไรวนเลยครับ น้ำหนักมือบ่หลายก็ใส่ ตีนยันแล้วครับ ไปพ่อ
เอาใต้ว่าเปรียบได้บ่น้ำสิลืม
ปิดได้ป่ะน่ะ
จะบ่ได้ก็เถอะ
โอ้โอเคแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ผมตั้งหลักก่อน เมื่อยชิบหายเลย โอ้พอเราได้ข้าวโพดมาครับโอ้ข้าวโพดย่างงามเลย เอาไปให้งัวครับเนี่ย นะจัดเลี้ยงดีๆกันครับ อันนี้ก็เอารถไปฝากไปเก็บไว้นะผม เรียบร้อยแล้ว โอ้ เบิ่งเล่าขึ้นขั้นแท้ไว้แล้วครับ โอ้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ถ่ายครับโอ้อยากพามาเบิ่งเอ้ยยามหมูเว้นครับ เดี๋ยวผมถอยรถก่อน อยู่ในภูครับตอนนี้ ไปถือบ่เนาะเนาะ บ่เห็นหู <laughs> ไปกลับรถกันครับ โอ้ไงขนาดเลย ไป โอเคครับผม โอ้ใส่ไฟท้ายแล้วตัวนี้ครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ทุ่มสิบแปดนะครับผม คลิปนี้ก็เป็น เอ่อเร่งด่วนเร่งด่วนจักหน่อยครับ เพราะว่าฝ่าว นะครับผมเอารถไปเก็บเราพ่อเราสิ ได้เอา เอารถไปสูบน้ำต่อนะครับผม นี่อันนี้ก็เดินทางเอารถไปฝากครับนี่ก็คือ มันหัวนะครับผมมันหัวแล้วก็ พอเราใส่ซาเล้งไปปานะครับผมแล้วก็หัวก็สิมาใส่ขึ้นแล้วก็ ใส่แล้วแล้วมันก็แล้วเดือกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรถไปฝากนะครับฝากอยู่ ไอ้เถียงหน้าเอาแบบใกล้ๆนี่แหละครับผม คนรู้จักกันนะครับ พอเราก็แล่นน้ำก้นผมมาละ โอ้ ว่านะ นะครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับรถพอดีรถหัวก็เลย เออขึ้นมาเบิ่งซอยพ่อเรานะครับ นี่พ่อเอาเรารถมาฝากแล้วก็ นี่ฝากต้นนายแล้วครับ ผมก็สิ แอบ จอดถ่าเราอยู่ข้างๆนี้นะครับ โอ้มันก็บ่ค่อยเห็นหุงครับ มาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ อ่าเคสนี้ก็ภารกิจก็สำเร็จเป็นลุล่วงนะครับผมก็เอายางมาใส่รถไถแล้วก็ไปฝากเพิ่นไว้นะครับ ก็ มาเฮ็ดซอยพ่อนะครับผม ก็เป็นเวลาทุ่มเกือบสองทุ่มแล้วนะครับ ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับผม นี่นะครับ คลิปนี้ก็บ่บ่บ่ได้มีหยังหลายนะครับผมผมก็บ่ได้ออกไปหาทั่วเนาะมื้อนี้เนาะ ก็ค่าเฮ็ดเวียกเจ้าของอยู่เบิดมื้อนะครับ ไปโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty.